ถ้า รุ่นที่ ทัน หลวงพ่อปลุกเสกนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet twenty four dot com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ วัดท่าซุงนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาถึงก็เย็นเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลกันก่อน แล้วก็จะพา ชม บริเวณวัดนะครับ นี่ครับทางไปชมวัตถุมงคลก็จะอยู่ด้านนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อน เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลนะครับของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดท่าซุงนะครับเพื่อนๆ ด้านนี้จะเป็นหนังสือนะครับ หนังสือธรรมะก็มีตั้งแต่ เล่มละหกสิบเล่มละยี่สิบนะครับ ดูซิจะเหลืออะไรบ้าง ตอนนั้นผมมาก็ ยังมีเยอะอยู่นะ นี่โอ้หายไปเยอะนะเพื่อนๆนี่ ตรงนี้ไม่มีแล้ว วัตถุมงคลรุ่นเก่าสมัยหลวงพ่อฤาษีนะ ช่องที่หนึ่งนี่ นี่คือทันหลวงพ่อนะ จะบอกให้ตรงนี้หายไปแล้วนะ ใครมาช้านี่ รูปหล่อหลวงพ่อปานรุ่นสองฝากลิ่งมะอาอุ นี่พุทธาภิเษกหกสิงหาหนึ่งแปดนะ แปดพัน เพื่อนๆยังมีอยู่นะรีบมา ถ้าวัตถุมงคลที่ทัน หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ก็เรือน้อยนะครับเข็มกัดมงกุฎเพชรนี่ก็พันหกนะครับ สองห้าสามสามนะ ชานหมากของท่านชานหมากชาตรีนี่พันหกนะ ปีสองห้าสามสี่นะ สำหรับชานหมากชาตรี แล้วก็เหรียญใบโพนี่พันหก นี่ปีสองห้าสามห้านะเหรียญใบโพ แล้วก็จะมี มีดหมอด้ามฤาษีนี่ แปดพันนะครับ ก็ปีสองห้าสามห้านะ นี่ตะกรุดพยัญพิชัยสงครามนี่หมดแล้วนะครับอ๋อยังอยู่ยังอยู่ นี่นี่นี่ บูชาห้าสิบโอ้น่าสน ตะกรุดพยัญพิชัยสงคราม แล้วก็มี เหรียญระลึกพุทธสีมา อันนี้แปดร้อยนะ เป็นเหรียญเหมือนเขาเรียกเข็มกัดหรือเปล่าเนี่ยมีสองเหรียญนะ นี่แปดร้อยแล้วก็มีเหรียญ สุปฏิปันโน สองพันห้าร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบนะ นี่มีเหรียญล็อกเก็ตหลวงพ่อรัชกาลแล้วก็รัชกาลที่ห้านะครับพันหก นี่พันหก แล้วก็มีเหรียญพระ ชนกจักรีแปดร้อยนะครับนี่ก็สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มีเหรียญรูปในหลวงรอเก้านะครับ นี่ห้าร้อยนะเพื่อนๆนี่คือ ตู้ วัตถุมงคลที่ ทันหลวงพ่อนะครับตู้นี้นะครับ ตู้นี้คือวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อ นี่ด้านหนึ่งนะครับนี่อีกด้านหนึ่ง พระปิดตาพิมพ์จิ๋วนี่ก็สองพันห้าร้อยสิบแปดนี่ก็พันหกนะครับ แล้วก็พระปิดตา นามินี่ก็พันหกปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ แล้วก็มีพระนางพญานะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ พันหกนะครับ พระเนื้อดิน ทุ่งเศรษฐีนี่ก็พันหกนะครับ พุทธาภิเษกสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ แล้วก็มี พระสุทธิเทพพิมพ์บางนะครับพันหกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะเพื่อนๆ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าพิมพ์เล็กนะครับ พันหกร้อย นะครับนี่ก็ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ นี่คือวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับเพื่อนๆ ที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับ พระหางหมากรุ่นพิเศษนี่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับนี่ แล้วก็มี พุทธาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับอ๋อ พระหางหมากนี่ก็จะมี แบบ หน้าทองปิดทองแหละพูดง่ายๆปิดทองนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าไม่ปิดทองนี่ หนึ่งพันหกร้อย อันนี้ก็เหมือนกันพระคำข้าวรุ่นพิเศษก็ มี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะถ้าปิดทองถ้าไม่ปิดทองก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ราคาจะต่างกัน พระคำข้าวรุ่นพิเศษ หลวงพ่อนั่งตั่งนะครับนี่ ก็จะติดพระธาตุด้วยนะครับ สามพันสามร้อย นะครับถ้าถ้า ถ้า แบบปิดทองนะครับถ้าไม่ปิดทองนี้ก็ สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มีพระคำข้าวรุ่นพิเศษนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ ปิดทองก็ สามพันสามร้อย นะครับไม่ปิดทองก็ สามพันสองร้อย นะครับเพื่อนๆนี่ พระคำข้าวรุ่นสองนี่ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ
เอาดิ
ก็เหมือนกันนะครับปิดทองก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ปิดทองก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ
ลงไป
นี่คือวัตถุมงคล รุ่นเก่าสมัยหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สมัยหลวงพ่อฤาษีเลยนะครับปลุกเสกนะครับนี่ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆจะเช่า รุ่นที่ทันหลวงพ่อก็จะตู้นี้นะครับ มาตรงนี้นะครับมาตรงนี้ก็ใช่นะครับวัตถุมงคลรุ่นเก่าสมัยหลวงพ่อฤาษีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นเก่านะครับ พระชุดฤาษีท่องสวรรค์นะครับนี่ก็จะมีแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งแบบที่สองนะครับ นี่แบบที่หนึ่งจะเป็นอย่างนี้นี่แบบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแบบที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ที่หกที่เจ็ดที่แปดมีทั้งหมดแปดแบบนะครับ พุทธาภิเษกสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับราคา หนึ่งพันหกร้อย นะครับนี่ นี้ หนึ่งพันหกร้อย นะ ทุกแบบนะครับเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ นี้ก็ทันหลวงพ่อนะ แล้วก็พระสมเด็จนี่เล็กๆเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย นะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นสมเด็จองค์เล็กๆนี่เป็นแบบเหลี่ยมๆนี่ก็ หนึ่งพันหกร้อย นะ ก็จะมี แบบที่เจ็ดแบบที่แปดแบบที่แปดหมดแล้วนะครับแบบที่แปดแบบที่หกแบบที่เจ็ด ก็แบบที่เก้านะครับ นี่บูชาชุดละห้าร้อยนะครับ นี่บูชาห้าร้อย แบบละห้าเอ้ยบูชาห้าร้อยนะครับ นี่ห้าร้อยก็จะให้ดูทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ นี่แบบนี้ห้าร้อย พระเนื้อดิน รวมพิมพ์เนี่ย องค์ละห้าร้อยนะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็มีพระสมเด็จเงิน พระสมเด็จเงินไหลมานี่พันหก ปีสองห้าสามห้า แล้วก็มี สองพันห้าร้อยสามสิบสองนี่ก็ห้าร้อยนะครับนี่แบบนี้ห้าร้อยตรงนี้ตรงนี้แบบห้าร้อย ส่วนตรงนี้เป็น วัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับตรงนี้รุ่นใหม่นะครับก็จะมีน้ำมันชาตรี หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็น้ำมันหลวงพ่อปาน ยี่สิบนะครับแล้วก็ เชือกสายลุงนี้ก็สิบบาทนะครับ อันนี้บูชาสามสิบบาท สายสิญจน์ผูกข้อมือสิบบาทนะครับแล้วก็แหนบพระนี่ก็ห้าสิบ สี่สิบนะครับแล้วก็ยันเกาะเพชรนี่ก็มี ยี่สิบสามสิบนะครับแล้วก็ทรายเศษนี่ห้าสิบบาทนะครับ ตู้ตรงนี้จะเป็น รุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ ก็จะมีสติกเกอร์หลวงพ่อนี่ก็ยี่สิบยี่สิบนะครับนี่ สีผึ้งนี้ก็ยี่สิบนะครับ เพื่อนๆก็มาเลือกดูนะครับว่า จะเช่าบูชาแบบรุ่นใหม่นะครับ หรือว่า รุ่นเก่านะครับถ้ารุ่นเก่าทันหลวงพ่อ ก็จะมีหนึ่งสองแล้วก็สามนะครับนี่ มีสามหนึ่งสองสาม ที่ทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับ แต่ถ้ารุ่นใหม่ก็ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นเหรียญรุ่นใหม่ เหรียญรุ่นใหม่ก็จะมีเหรียญเงินไม่ขาดบ้านอย่างนี้ก็พันห้านะครับ พันห้า ปลุกเสกปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับแล้วก็มีรุ่น สองห้าห้าเจ็ดนี้ก็หนึ่งพันนะเป็นเนื้อเงิน นี่รุ่นใหม่นะ ก็มีเหรียญตะกรุดเมนี่ก็สามสิบบาทนะครับนี่นี่สามสิบบาทนะครับถ้ารุ่นใหม่ๆแบบนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีนี่ สิบห้าบาทนะครับมีเหรียญละสิบบาทนะครับ เหรียญยันเกาะเพชรนี่หมดแล้วนะครับ นี่เป็นเหรียญเงินก็หนึ่งพันนะครับ นี่บูชา วัตถุมงคลรุ่นใหม่ เข็มกัดรูปหลวงพ่อนี่ก็ สองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นะครับ หนึ่งพัน นะครับ นี่เป็นรูปหล่อนี่ก็สามร้อยนะครับรูปหล่อหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับสามร้อยนะครับ แล้วก็นี่ ปลุกเสก สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็หนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ
ของใคร สิบบาทเหรอ
นี่ก็เป็นรุ่นใหม่นะครับนี่บูชา สามพัน นะครับกำไรมหาราบ แล้วก็มีลูกอมผงสมเด็จองค์ปฐม หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็มี มีร็อกเก็ตอย่างนี้ก็พันห้านะครับนี่พันห้า นี่พันห้าสองพันนะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคล ที่วัดนะครับในปัจจุบันนะครับ บางรุ่นก็หมดไปนะครับเพื่อนๆ ถ้า รุ่นที่ ทัน หลวงพ่อปลุกเสกนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับ นี่รูปหล่อบูชาหลวงพ่อหน้าตักสิบเก้านิ้วก็หมื่นห้านะครับ นี่หมื่นห้านะครับ แล้วก็มีสมเด็จจักรพรรดินะครับก็มีตั้งแต่ ห้าพันห้า สี่พันห้า สามพันห้า หกพันห้า เก้าพันห้า นะครับนี่ ตามขนาดนะครับ เจ็ดพันห้า นี่ แล้วก็ หกพัน นะครับ ส่วนรูปหล่อ หลวงพ่อปานเก้านิ้วก็ สามพัน นะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อนี้ก็ สามพัน นะครับ แล้วก็มี หลวงพ่ออนันต์นะครับก็ สามพัน นะครับ นี่ก็มีหลวงพ่อปานขนาดห้านิ้ว หนึ่งพัน นะครับ หลวงพ่อหน้าตักห้านิ้วก็ หนึ่งพัน นะครับ นี่หลวงพ่ออนันต์ก็พันสองนะครับ นี่หลวงพ่อยืนนี้ก็พันห้า แล้วก็รูปหล่อยืนท่านแม่ ศิริรจิต ก็พันห้านะครับนี่ ท่านแม่ประภาสีก็พันห้า นี่เล็กๆแบบขนาดตั้งหน้ารถนี่สองนิ้วนี่ห้าร้อยนะเพื่อนๆนี่ สวยนะครับห้าร้อยนะครับ แล้วก็มี พระวิสุทธิเทพนะครับ เก้าพันห้า นะครับ หกพันห้า ห้าพันห้า นะครับ นี่คือ วัตถุมงคล ในปัจจุบันของวัด ท่าซุงนะครับวัดของหลวงพ่อฤาษีนะครับฤาษีลิงดำนะครับ หลังจากพาชมวัตถุมงคลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาชมภายใน วิหารนะครับ เพื่อนๆเข้าไปชมวิหาร พระห้าพระองค์นะครับ ในนี้ก็จะมี รูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับวัดท่าซุงแล้วก็ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ก็หลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วก็หลวงพ่อใหญ่วัดท่าซุงนะครับ นี่ก็เป็นปราสาททองนะครับ พาชมเฉพาะชั้นหนึ่งนะครับเพราะว่า วันนี้เรามา เย็นนะครับเขาก็ปิดชั้นสองชั้นสามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ